นะคะปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีนะคะที่จะส่งผลด้านดีกับคนที่เกิดปีขาลและเดือนนะคะที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงิน หรือเรื่องของการลงทุนหรือความสำเร็จเนี่ยนะคะก็คือนะคะในช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็ช่วงเดือนเมษายน ช่วงเดือนนะคะพฤษภาคม รวมถึงนะคะกรกฎาคม สิงหาคม กันยา ตุลาเป็นเดือนที่ดีมากๆ เป็นเดือนที่จะมีโชคเกี่ยวข้องกับการเงินหรือการลงทุนนะคะ อันนี้ถือว่าดวงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคลาภนะ สามารถนะคะที่จะนะคะนำไปประกอบกับการลงทุนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านนะคะ หรือว่าในตำแหน่งของบัตรประชาชนต่างๆนะก็สามารถนำไปเสี่ยงได้ หรือแม้แต่บางคนเนี่ยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สามารถนะเป็นเลขที่นำไปให้โชคให้ลาภได้สำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะนะคะนี่ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะ ส่วนเดือนที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะไม่ควรเคลื่อนไหวการลงทุนเลยนะคะหรือไม่ควรซื้อไม่ควรขายอะไร หรือไม่ควรขยับนะคะในเรื่องของการเงินนะคะที่มากจนเกินไปก็คือช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็ช่วงเดือน